ก็โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่เกม One Piece Bounty Rush อยู่กับผมพีทแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม One Piece Bounty Rush แล้วก็เราจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าจาบานะครับเป็นกลุ่ม CP9 นะครับแล้วก็เหรียญที่ผมใช้จะเป็นลูฟี่เบลแมนกับ ลูฟี่ เอ็กเฮนะครับ แท็กที่ผมได้ครับเป็นกลุ่มหมวกฟางกับตันแล้วก็น้องบุญธรรมนะครับ ของกลุ่มหมวกฟางนะครับของกลุ่มหมวกฟางย่นเวลา skill 2นะครับเร็วขึ้นนะครับแล้วก็กัปตันนะครับ ความเร็วในการชิงธงเพิ่มขึ้น 14% นะครับแล้วก็ พี่น้องบุญธรรมนะครับสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 7% เมื่อมีผู้ พวกอยู่ในเขตสมบัติตัวเองอยู่นะครับโอเคนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปเริ่มกันในเกมเลยครับ ผมจะทำการเล่น3ด่าน3เกมนะครับผมนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้แพ้เยอะก็ไม่ต้องห่วงนะครับฝั่งนู้นโคตรโหดนะครับ จาบาผมเวล80 boost 2นะครับผมนะ แต่ผมก็ boost อะไรเยอะแล้วนะ แบบทำอะไรแบบเวลพอเล่นได้แต่ผมก็แพ้อยู่ดีครับเพราะว่าฝั่งนู้นแม่งมีแต่พวกโกงๆกัน
ที่เล่นของหมู่บ้านเลย
ขนาดบางตัวนะครับเวล70ผมยังแพ้ครับ ผมก็ ตอนนี้ก็พอได้อยู่นะครับ แต่คีซารุกับคูซันแล้วก็กราฟนะครับ3ตัวที่ผมไม่ค่อยอยากเจอสุดแต่ไงเราก็ต้องเจอนะครับเพราะไอ้พวกนี้แม่งโคตรโกงครับ โกงแบบโกงมากครับโกงแบบโกงจริงๆอ่ะ โอ้ทีมเราพลังแสน หมื่นหรือแสนไม่รู้ ดันเตเราไม่บูทอีกเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมต้องเจอแต่ศัตรูโหดๆได้อยู่
มึงเอาลูกบาสมาเตะเล่น จะไม่ด่ากันได้ไง โคตรส้นตีนอ่ะ เตะ
มา
แม่ง เฮ้ยตรงไหนเล่า
ผมจะ
เดี๋ยวก็เห็นเต็มตัวเลย เอองั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวกูคิดอะไรให้
โอ้
ไปวิ่งกวดหมาไป ทีนั้นกวด
เนี่ยผมถึงต้องบอกไอ้เนี่ยผมอะคือไอ้3ตาที่แล้วที่ผมอัดอะคือผมแทบไม่ได้เดินเลยเว้ยผมตายอย่างเดียวเลยอะ คือแม่งมีแต่พวกโกงๆกันอะ
เออให้เดี๋ยวให้ดูรอบนึง
โกงแบบโกงกันจริงๆอะ
มันสะดวกสบายที่ว่า มันสะดวกสบายที่ว่าของขายอะไรมันเยอะ มันก็ดีอะ น่าจะนอนกินไหม
แต่ เนี่ย ทุกคนดูคิดรู้ดิไม่แทบไปผมไม่ได้เดินอ่ะ นะ และจบอย่างไว อย่างงั้นคลิปนี้ก็คงต้องเป็น4ตาแล้วแหละครับ ไปเจอกันตาหน้าเลย
บ้านนั้นอ่ะมันเป็นบ้านที่ปลูก
มา
เขาที่อยู่ในไก่นะที่มึงชอบกินอ่ะ
เหลือความเสียหาย เป็นเกาะดามนะครับ สเตจเกาะดาม มา4ตัวไปเลย แต่แต่ละตัวนี้ก็จะไหวไหมฮะ โอ้โห แม่งมีแต่ EX กัน ขอร้องอย่าให้เอารหัสหลักมานะครับ เดี๋ยวได้หนาว เดี๋ยวนี้หนาว ตัวละครผมมี2รหัสนะครับ สามารถรีวิวให้ดูตัวละครได้ทั้ง2รหัสเลย มันก็แล้วแต่นะครับว่าผมจะรีวิวตัวละครไหนนะครับ ไม่เคยเจอคนกากๆเลยอะ ฝั่งนู้นแม่งมีแต่ตัวโหดๆกันอะ คือแบบถ้าเวล80นะผมก็เห็นมีแต่ EX กับเวล80กัน จาบาผมก็เวลไม่ร้อยนะครับ จะเอาไปสู้ใครได้ ก็คงต้องให้โบนะครับไป แล้วผมจะมากับโล โล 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 โลยึด อ้าว เฮ้ย ซาโบโกงนะเนี่ย ไปเรารีบไปกันดีกว่านะครับ ศัตรูมันเกิดแล้ว อุ้ย เอ็กเด็กเหรอ บูมง่าย เฮ้ย อยู่ในธง อยู่ในธง เฮ้ย หลบได้ที่ผ่านแล้ว โอ้ เผลอๆไม่ไหวกับ เอ็กเด็กเอานะครับผมนะ เอ้ย ตายครับ โอ้โห จบแล้ว เอ้ย ขอใครดูแป๊บนึงนะครับทุกคน ไปไปไป ตามจริงผมต้อง ไม่ต้องกดแล้ว กิวอะ ไปไปไปเดี๋ยวเราไปยึดธงก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวแพ้เอา ซึ่งก็ไม่ค่อยอยากแพ้สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเกิน อือหือ ตัวที่ยึดช้าจัดเลยไคโด ผมไม่ไหวหรอก แตกโอ้ยแตกสองเลย หัวไข่โดผมแม่งแรงว่ะ MVP ด้วย แหมที่เงียบๆนี่จริงจังนะครับผมนี่แต่แตกสองเลย แหม สยามเมืองยิ้มเลยกู ไปเดี๋ยวไปเจอกันตาต่อไปกันเลยครับ ตาที่สองมันหลุดไปหน่อยนะครับทุกคนแหมแม่งจะมารีวิวจาแต่ได้เล่นไคโดเฉยเลยนะครับ แล้วอย่างโกงอ่ะ อันนั้นบูทหนึ่งแต่ฆ่าได้สองตัวแล้วในขณะที่จาบาผมแบบอัพอะไรสุดหมด แต่แพ้หมด เดี๋ยวไคโดผมบูทสองเดี๋ยวผมอัดคลิปด้วยครับ อัดคลิปรีวิวไคโด โรเจอร์กับกามครับ ทีมเราพลัง 13,000 นะครับ ได้อยู่คิดจะรู้แบกได้อยู่ ทีมเขาหมื่นหรือแสนไม่รู้ทีมเราก็หมื่นหรืออุ้ย แหลมๆครับตานี้ชนะแน่ แต่ทีมเราไม่มีสายวิ่งนะครับทีมเขามีสายวิ่งนะครับเขาจะได้เปรียบหน่อย เดี๋ยวผมจะใช้สูตรนะครับ ทีมเขามีโล่เป็นไคโดใช่ไหม ไม่การทงแรกนะครับ เดี๋ยวให้คิซารุบูเลยครับผมก็ลงมายึดธง ปึ๊บ สวัสดี มุยแชง สวย อ้าวผมล้มนะแต่โล่ผมไม่หาย คืออะไร ไม่โดนครับ ยึดหน่อยยึดหน่อยเร็ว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  เลย ผมว่าจบแบบใสๆอ่ะ ผมมองมาไกลๆ เรียบร้อย แตงหนึ่ง อุ้ย โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกัน อีก สองตานะครับแหมจบไปไงอีกสองตาไป โอเคครับมาเจอกันอีกตานะครับ โอเคครับทีมเขามี EX ทุกตัวเลย แล้วเป็นตัวที่ผมแพ้ทักทุกตัวเลย แล้วผมจะไปไหวไหมไม่รู้นะครับอาจจะแพ้ ตอนนี้อาจจะแพ้จริงๆนะครับ ทีมเราพลังแย่กว่าเมื่อกี้ โอเคครับแต่ลูฟี่เวล60บู2ไม่ใส่เหรียญอันหนึ่ง ส่วนฝั่งนั้น ได้อยู่ครับแต่ผมแพ้ทางหมดไง โอเคมีแต่รอนะครับคิดรอนะครับที่ผมไว้ แล้วก็ เดี๋ยวยึดธงแรกเอง ไปกันเลย มันแรงจริงว่ะ ตัวอะไรไปยึดอ่ะ คิสรุ มา ผมว่าผมต้องการธงผมอยากเข้าไปในธงอ่ะ ไปอันน่ะ อุ้ย สามทีผมตาย เวลเท่าไหร่ ตัวเดิม แต่ผมตาย โอ้ แพ้ ผมว่าตานี้แพ้ ไม่มีใครยึดธง โอ้แม่งแพ้เฉยเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตาสุดท้ายกันเลยครับ อย่างน้อยดีกว่าคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วนี่ไม่มีชนะ ไอ้คลิปที่แล้วที่ผมอัดไว้แล้วผมไม่ลงนะครับ เพราะมันแพ้เยอะเกินมันน่าเบื่อ แล้วมันจบโคตรไวอ่ะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตาสุดท้ายครับ ด่านเดิมนะครับผม ด่าน XE ไคโดอุ้ยไอคิสรุตาเมื่อกี้ป่าวะ แม่ง ผมแพ้ทางหมดเหมือนเดิม อุ้ย TikTok แจ้งเตือน แจ้งเตือนทีนี่แหละครับผมนะ ผมยึดธงแรก เตะอัดหน้าไป เฮ้ยอย่าบอกนะ2ตัวเลย ปุ้ม ไคโดฝั่งนั้นเบามาก สวย คิสรุเหรอผมจะไหวไหมเนี่ย โอ้ยอ้าว ลงมาตายเฉยเลย น่ะตายเนี่ยก็ตายตัวเดิมๆเนี่ย ตอนนี้ขอชนะเถอะนะฮะ อุ้ยโลแตก โดนหลอก ต้องใครโดนมาแล้ว อย่าตอนนี้อย่าแพ้เลยขอร้อง ผมไม่อยากแพ้แล้วอะ ครับ แรก ตายครับ ตัวอะไรวิ่งไปเอ่ย น่าจะทันนะครับผมนะ เฮ้ยผม เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยชนะดิ ตัวอะไรอ่ะ โอ้แพ้ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงแค่นี้นะครับผมนะ แพ้เยอะมากเลยตอนนี้ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ